โดยที่ cerebellum เนี่ยครับถ้าเราดูตาม anatomical position หรือว่าตำแหน่งทางกายวิภาคนะครับ เราจะเห็นว่า cerebellum เนี่ยครับจะอยู่ภายใต้ cerebrum และค่อนมาทางด้านหลังของสมองของเรานะครับ
โดยที่ภาพใหญ่ทั้งหมดที่ผมต้องการให้ทุกคนเห็นก็คือจะเป็นเรื่องของว่าหน้าที่ของ CEREBELLUM หลักๆ คือการ inhibit และการปรับจูนการเคลื่อนไหวนะครับ
สวัสดีครับ ผมกันตพัฒน์สุรกุลนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่2ครับแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ cerebellum นะครับ โดยที่ cerebellum เนี่ยครับถ้าเราดูตาม anatomical position หรือว่าตำแหน่งทางกายวิภาคนะครับ เราจะเห็นว่า cerebellum เนี่ยครับจะอยู่ภายใต้ cerebrum และค่อนมาทางด้านหลังของสมองของเรานะครับ โดยที่ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะให้ทุกคนมารู้จักเกี่ยวกับหน้าที่ของ cerebellum กันก่อนนะครับ ซึ่งฟังก์ชันหลักๆของมันนะครับจะมีอย่างเช่นของเรื่องการควบคุมการทรงตัว การปรับจูน posture การรับรู้ถึงตำแหน่งต่างๆ ใน space รอบตัวเรานะครับ รวมถึงการปรับความแรงในการขยับกล้ามเนื้อต่างๆ รวมทั้งการทำ motor learning หรือการเรียนรู้ทางด้านของการขยับกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างพิเศษนะครับ โดยรวมนะครับโดยสรุปแล้วนะครับ ฟังก์ชันของ cerebellum นะครับคือการ fine tune movement หรือการปรับให้มัน smooth นะครับ การเคลื่อนไหวที่ smooth เรียบ แล้วก็ทำให้เราสามารถขยับต่างๆ ได้โดยไม่ติดขัดนะครับ โดยที่คำถามคือว่า cerebellum ของเราเนี่ยครับมันรู้ได้ยังไงว่าต้องทำยังไงบ้าง โดยที่ cerebellum นะครับจะมีการรับรู้ sense ต่างๆ เช่นด้าน vestibular หรือด้านการทรงตัวนะครับ หรือด้าน proprioception หรือการรับรู้ของตำแหน่งข้อต่อนะครับ การรับรู้ตำแหน่งข้อต่อคืออะไรนะครับ ก็อย่างเช่นเราหลับตาใช่ไหมครับ แล้วเรารู้ว่าแขนอยู่ตรงนี้นะ ข้อศอกอยู่นี่นะ ไหล่อยู่นี่นะ นี่คือ proprioception ครับ โดยที่ cerebellum เนี่ยครับจะได้รับข้อมูลต่างๆ มาจาก3 way นะครับ คือ superior cerebellar peduncle middle cerebellar peduncle แล้วก็ inferior cerebellar peduncle นะครับ ซึ่งแต่ละอย่างนะครับ จะอยู่ที่ midbrain นะครับ ถ้าเป็น superior cerebellar peduncle middle ก็อยู่ที่ pons นะครับ แล้วก็ inferior อยู่ที่ medulla นะครับ ไล่ตาม brain stem ของเราเลยครับ โดยที่ superior cerebellar peduncle นะครับ หน้าที่ในของมันเนี่ยจะเป็นการติดต่อไปยัง cerebrum นะครับ ผ่าน thalamus หรือผ่าน nucleus ต่างๆนะครับ แล้วก็ middle cerebellar peduncle นะครับ จะทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการ stabilize ข้อมูลต่างๆ ที่ได้มาจาก motor function ของด้านบนนะครับ แล้วก็ medulla นะครับ ก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมการทรงตัวนะครับ ต่อมานะครับ ผมอยากเชิญชวนทุกคนมาดูภาพ ถ้าเรามองเข้าจากทางด้านหลังนะครับ เราจะเห็นว่า cerebellum ของเรานะครับ จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ โดยที่มันจะมีลักษณะการแบ่งเป็น lobe ทั้งหมดอยู่3 lobe หลักๆ ด้วย fissure 2 fissure หรือหลุมนะครับ fissure แรกจะเป็น primary fissure นะครับ จะทำหน้าที่ในการแบ่งระหว่าง anterior lobe แล้วก็ posterior lobe นะครับ แล้วก็อีก fissure หนึ่งคือ posterolateral fissure นะครับ จะแบ่ง posterior lobe กับ flocculonodular lobe นะครับ ซึ่งแต่ละ lobe ก็จะมีหน้าที่สำคัญของตัวเองต่างกันไปนะครับ ต่อมานะครับผมอยากจะแบ่งฟังก์ชันทางด้านCEREBellum ที่เกี่ยวกับเรื่องฟังก์ชันมากกว่าทาง anatomical landmark นะครับ โดยที่อย่างแรกนะครับจะมี vermis paravermis แล้วก็ตัว lateral hemisphere นะครับ โดยที่ vermis ตรงกลางแล้วก็ paravermis ที่อยู่ด้านข้างนะครับ จะมีความหน้าที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของ spinocerebellar tract นะครับ หรือเป็น tract ที่มาจาก spinal cord นะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือ lateral hemisphere นะครับ จะเกี่ยวข้องกับ cerebrocerebellum หรือว่าเป็น tract ที่มาจากตัว cerebrum นะครับ ซึ่งถ้าเรามาดู homunculus หรือลักษณะของการเรียงตัวของ sensory ต่างๆ ใน cerebellum นะครับ เราจะพบว่าตรงกลางออกไปถึงด้านข้างนะครับ จะมีลักษณะของที่คล้ายๆคนกับหัวอย่างนี้นะครับ โดยที่ตรงกลางนะครับจะเป็น response เกี่ยวกับเรื่องของ trunk แล้วก็ตัว head นะครับ ส่วนด้านข้างที่เป็น paravermis นะครับ จะ response เกี่ยวกับเรื่องของ leg แล้วก็ arm นะครับ โดยที่ถ้าเราดูไล่ออกมาจากทาง functional responsibility ของแต่ละอันนะครับ มันจะมี nucleus แต่ละประเภทอยู่ไล่ออกไปจากกลางออกไปด้านนอกสุดนะครับ กลางนะครับจะมี fastigial nucleus มี interposed nucleus แล้วก็ dentate nucleus นะครับ โดยที่ผมยังไม่ลง detail ลึกมากเพราะว่ามันเป็น detail ที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ แล้วก็ซึ่งถ้าเรา cross section ด้านเข้าไปตรงกลางครับออกมา เราจะเห็นลักษณะ structure ที่คล้ายกับโซนนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเห็นเป็น anterior lobe ที่ผมบอกไปตอนแรกว่าแบ่งด้วย primary fissure ด้านบนนะครับ แล้วก็ posterior lobe นะครับ แล้วก็ด้านล่างที่เป็น flocculonodular lobe นะครับ ที่แบ่งด้วย posterolateral fissure นะครับ ก็ถ้าดูตาม structure คล้ายๆจริงก็จะประมาณนี้ครับ anterior lobe อยู่ตรงนี้ แล้วก็ flocculonodular lobe จะเป็นอันเล็กๆ ตรงนี้ด้านหลังอันเดียวครับ ซึ่ง layer ทั้งหมด 3 ชั้นของ cerebellum นะครับ ก็จะมี cerebellar cortex นะครับ ชั้นนอกเป็น gray matter ชั้นกลางถัดลงมาก็จะเป็น medullary layer ก็คือ white matter นะครับ แล้วก็ชั้นในสุดจะเป็น cerebellar nuclei หรือ gray matter ครับ ต่อมาผมจะเชิญชวนทุกคนมาดูเป็นลักษณะของ internal circuit ข้างใน cerebellum นะครับ ว่ามันมีลักษณะการทำงานยังไง เข้ายังไงออกยังไงนะครับ โดยตอนแรกนะครับ มันจะเข้ามาผ่านไฟเบอร์ 2 ประเภทคือ climbing กับ mossy fiber นะครับ climbing fiber นะครับจะมาจากไฟเบอร์ที่มาจากโครงสร้างใน spinal cord ที่มีชื่อว่า inferior olivary nucleus นะครับ โดยหน้าที่ของมันเนี่ยหลักๆจะเป็นเรื่องของการส่งเรื่องตำแหน่งของมอเตอร์แล้วก็เรื่องของ muscle tone ต่างๆเข้ามานะครับ ส่วนอีกอันคือ mossy fiber นะครับที่มาจากตัว motor cortex นะครับ โดยที่ motor cortex นะครับจะมีการส่งสัญญาณไปเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องเราขยับกล้ามเนื้อเร็วแค่ไหนอะไรประมาณนั้นนะครับ โดยที่ภาพใหญ่ทั้งหมดเนี่ยที่ผมต้องการให้ทุกคนเห็นก็คือจะเป็นเรื่องของว่าหน้าที่ของ cerebellum หลักๆ คือการ inhibit และการปรับจูนการเคลื่อนไหวนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถขยับได้อย่างแม่นยำและละเอียดอ่อนนะครับ อย่างเช่น ถ้าผมต้องการจะลงไปหยิบปากกาเส้นนี้อันนี้ด้านล่างนะครับ ผมต้องให้สมองของผมเนี่ยคิดว่าเออเราอยากไปหยิบปากกานี้นะ เราต้องทำยังไง เราต้องยื่นหัวไหล่ออกไปข้างหน้า เราต้องยื่นมือออกมา แล้วเราก็ต้องหดนิ้วออกมาทั้งหมด 4-5 นิ้วนะครับ ซึ่งก็เป็นหน้าที่พวกนี้แหละครับ ที่ cerebellum นะครับคอยช่วยปรับจูนว่าแบบเออเราต้องทำตรงนี้ก่อนนะ ค่อยมาตรงนี้นะ ค่อยมาตรงนี้นะ เพื่อจะทำให้การเคลื่อนไหวทั้งหมดนะครับ มันเกิดขึ้นอย่าง smooth ที่สุดนะครับ แล้วคำถามคือใครคือหน้าที่หลักใน cerebellum ล่ะที่ช่วยในเรื่องของการ inhibit การเคลื่อนไหวพวกนี้เพื่อไม่ให้มันทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันหมดและเกิดขึ้นเร็วจนเกินไป หน้าที่หลักก็คือ Purkinje cell นะครับ ซึ่งก็จะมีหน้าที่เรื่องของการ inhibit ตัว deep cerebellar nuclei ที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ อย่างเช่นพวก fastigial interpost แล้วก็ dentate nucleus นะครับ โดยการที่ inhibit พวกนี้ครับมันจะทำให้เป็นการชะลอชะลอแต่ละ motor function ลงเรื่อยๆนะครับว่าแบบเออเราต้องขยับอันนี้นะแล้วค่อยมาขยับแขนนะแล้วค่อยมาขยับข้อมือนะ ซึ่ง ตัว neurotransmitter หรือสารสื่อประสาทที่ทำหน้าที่ในการส่งว่าแบบเออฉันต้อง inhibit ตัวนี้นะ ก็คือตัว GABA ครับ แล้วผมเนี่ยอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาเข้าใจกับเรื่องของว่าแบบทำไมการที่เราดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันถึงทำให้เราไม่สามารถควบคุมการทรงตัวได้แล้วทำให้แบบว่าเรามี delay มากขึ้น เรามีลักษณะของการที่ไม่สามารถประพฤติตนได้ตามปกตินะครับ ซึ่งหลักๆมันก็เกิดจากตัว Purkinje cell นะครับ แอลกอฮอล์นะครับมันจะมีฤทธิ์ไปกระตุ้น GABA neurotransmitter นะครับ ซึ่งไอตัว GABA นะครับมันจะไป activate ตัว chloride channel ถูกไหมครับ ซึ่งพอมัน activate chloride channel ถูกไหมครับ มันก็ทำให้ chloride influx นะครับเข้ามามากขึ้น แล้วการที่ประจุลบของสารไอออนหนึ่งเข้ามาในเซลล์มากขึ้น ก็แปลว่าเซลล์อะครับมันจะมีแนวโน้มที่ ไปในเชิงลบมากขึ้น ซึ่งก็จะเรียกว่า hyperpolarize ถูกไหมครับ การที่เซลล์ hyperpolarize นะครับมันก็จะทำให้เซลล์ไม่สามารถทำงานได้ดีตามปกติ มันก็จะทำให้เกิดการ impair ของพวกเรื่อง sensory แล้วก็ motor regulation มากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เกิดประเด็นอย่างเช่น dysmetria dysmetria คืออะไร คือ dys นะครับคือการที่แบบว่า dysfunction ไม่สามารถทำงานได้ปกติ metria คือ meter ก็คือเรื่องของระยะห่างนะครับ อย่างเช่น ผมจะยกตัวอย่างปากกาเหมือนเดิมนะครับ ปากกาอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ สมองผมรู้ว่าปากกาอยู่ตรงนี้ แต่ว่าถ้าผมมีปัญหาเรื่อง dysmetria ผมอาจจะยื่นมือใกล้เกินไป หรือยื่นมือไกลเกินไป แล้วไม่สามารถ มาควบคุมให้ถูกแม่นยำได้ว่าผมต้องมาหยิบแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ อีกอันนึงคือเรื่องของ gait ataxia นะครับ คือเรื่องที่ว่าเราไม่สามารถทรงตัวได้ดีตามปกตินะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าสมองเราเนี่ย cerebellum เราได้รับข้อมูลต่างๆ มาจากหลายช่องทางนะครับหนึ่งในนั้นคือเรื่องของ vestibular ก็คือการทรงตัวนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงอันสุดท้ายคือเรื่องของ reaction time นะครับที่จะน้อยลง เพราะว่า เซลล์มัน hyperpolarize มากขึ้นถูกไหมครับ มันก็สามารถส่งกระแสประสาทที่แย่ลงออกไปนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ คือเรื่องของ anterior vermis syndrome นะครับ ซึ่ง โรคนี้นะครับจะเป็นโรคที่เกิดจาก prolong นะครับ หรือเป็นการกินเหล้าในที่มีระยะเวลานานนะครับ โดยที่ anterior vermis syndrome นะครับจะมีปัญหาอยู่ที่ anterior lobe นะครับตามชื่อเลย anterior lobe ของ cerebellum นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามันจะ responsible เกี่ยวกับเรื่องของ sensory proprioception แล้วก็ motor ต่างๆ ในบริเวณนี้นะครับทำให้คนไข้เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของ gait ก็คือการทรงตัวถูกไหมครับ leg แล้วก็ trunk dystaxia ก็คือ เราไม่สามารถที่จะควบคุมพวกนี้ได้หนึ่งในวิธีของการทดสอบเรื่องพวกนี้นะครับ คือ heel to shin test ครับ ที่เมื่อกี้ได้กล่าวไปถึงเรื่องตัวโรคนะครับ ก็จะให้เพื่อนนะครับ เป็นผู้ป่วยจำลองให้ดูนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ tandem walking ครับ ครับก็จะเห็นนะครับว่าเพื่อนของผมนะครับจะทำในการเอาส้นเท้านะครับ มาต่อกับปลายเท้านะครับ โดยที่การ test เนี่ยครับของเพื่อนผมจะเป็น negative นะครับ เพราะว่าเพื่อนผมไม่ได้ล้มหรือเซไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ จะเป็นการทดสอบ Heel to Shin Test นะครับ เราจะให้ผู้ป่วยนะครับ ใช้ข้อเท้านะครับ ข้อเท้ายกขึ้นมาจากส้นเท้านะครับ ขึ้นมาจนถึงตรงหัวเข่านะครับ แล้วก็ทำการยกเท้าขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วก็เอาลงกลับมาเรื่อยๆครับ ก็จะให้เพื่อนที่เป็นผู้ป่วยจำลองลองทำดูนะครับ ครับก็จากที่ทุกคนได้รับชมไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการ test ต่างๆสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาทางด้านCEREBellum นะครับ โดยที่วันนี้นะครับผมก็ได้พูดเนื้อหาโดยรวมทั้งหมดของ CEREBellum ทั้งเรื่องของฟังก์ชันลักษณะตำแหน่ง แล้วก็ น่าขอลาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากครับ โดยที่ CEREBellum เนี่ยครับ ถ้าเราดูตาม anatomical position หรือว่าตำแหน่งทางกายวิภาคนะครับ เราจะเห็นว่า CEREBellum เนี่ยครับจะอยู่ภายใต้ cerebrum และค่อนมาทางด้านหลังของสมองของเรานะครับ
โดยที่ภาพใหญ่ทั้งหมดที่ผมต้องการให้ทุกคนเห็นก็คือจะเป็นเรื่องของว่าหน้าที่ของ CEREBELLUM หลักๆ